ครับวันนี้จะขุดวางบ่อเกรอะบ่อซึมนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งบ่อเกรอะผมจะใช้ท่อ RCP นะครับท่อคอนกรีตนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 90 เซนติเมตรภายนอก 1 เมตรนะครับสูงท่อนละ 50 เซนจำนวน 4 ท่อนนะครับก็จะเป็นบ่อเกรอะ4ท่อนคือลึกไป 2 เมตร แล้วก็บ่อซึมอีก 4 ท่อนนะครับอย่างละ 2 เมตร ซึ่งท่อเนี่ยเขามาส่งเมื่อวานชุดแรกก่อนจำนวน 4 ท่อนนะครับท่อนหนึ่งก็ราคา 370 บาทนะครับ4ท่อนก็ตกอยู่ที่ 1,480 บาทนะครับซึ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 90 เซนความหนาของท่อ 5 เซนก็จะมีน้ำหนักตกอยู่ประมาณ 180 กิโลนะครับซึ่งผม2คนกับลูกชายก็ต้องใช้เทคนิคในการงัดเพื่อให้วางให้ได้นะครับเนื่องจากมันหนักมากนะครับโดยแรงของผม2คนเนี่ยคงจะยกไม่ไหวนะครับส่วนท่อนบนเนี่ยผมได้สั่งให้ทางร้านเขาเจาะรูขนาดท่อ PVC 4 นิ้วนะครับตั้งฉากกันนะครับซึ่งเราไม่ต้องเสียเวลามาเจาะครับ
ครับท่อท่อนละ 180 กิโลนะครับกว่าจะเอาลงวางซ้อนได้เนี่ยเหนื่อยมากเนื่องจากเราไม่เคยทำก็ไม่รู้เทคนิคแต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูท่อที่ได้วางซ้อนกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ต้องปรับ วงบ่อให้ เสมอกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีซ้อนข้างบนเยอะๆอาจจะปรับยากขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ผมได้วางบ่อเกรอะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดิมตั้งใจว่าจะวางไว้4ท่อนนะครับท่อนละ50เซน4ท่อนก็2เมตรลึกจากผิวบนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าวางไป3ท่อนนี่ไปเจอน้ำใต้ดินนะครับระดับน้ำใต้ดินก็เลยตัดสินใจวาง3ท่อนนะครับก็ระดับน้ำอยู่ที่จากผิวบนประมาณเมตร 30ส่วนบ่อซึมนะครับเดิมก็สั่งไว้4ท่อนก็เลยยกเลิกไป2ท่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่อยากให้เลยระดับน้ำใต้ดินก็เลยต้องวางบ่อซึม3ท่อนนะครับได้ยกเลิกทางผู้ผลิตแล้วนะครับเขาจะมาส่งพรุ่งนี้อีก2ท่อนนะครับก็จะเป็นบ่อซึมหลังจากนั้นก็ผมจะวางท่อ4นิ้วสำหรับระบายของเสียนะครับจากห้องส้วมแล้วก็ วางท่อ2นิ้วสำหรับระบายน้ำทิ้งนะครับ ครับหนักมากในการที่จะขยับท่อซีเมนต์เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน90เซนภายนอก1เมตรนะครับสูง50เซนน้ำหนักก็น่าอยู่ที่ประมาณ180กิโลเดี๋ยวผมจะใช้เหล็กเส้น9มิลไปรองเพื่อเป็นลูกล้อ ระหว่างท่อคิดว่าคงทำให้ขยับได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับเศษเหล็ก RB9 เหล็กกลมนะครับก็ถ้ามีเศษมีอะไรช่วยในการกลิ้งท่อได้ง่ายขึ้นนะครับทำเป็นลูกล้อนะครับถ้าเป็นเหล็กกลมยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดีนะครับอย่างเช่น RB12 RB15 RB20 หรือ RB25 เนี่ยก็จะยิ่งกลิ้งสะดวกนะครับก็ทำให้เบาขึ้นเยอะดีกว่าตอนที่เอาลงสีท่อนเก่านะครับตอนนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ
ครับหลังจากที่เราได้ขุดดินออกนะครับอย่าไปขุดข้างๆท่อนะครับเดี๋ยวเวลาท่อทรุดเดี๋ยวจะหนีบนิ้วนะครับ3ท่อนท่อนละ180กิโลก็500กว่ากิโลนะครับนิ้วขาดได้นะครับหลังจากที่เราได้ขุดตรงกลางลึกลงไปได้สัก 10-15 เซนนะครับก็เอาชะแลงมาแซะนะครับแซะด้านข้างนี่นะครับเพื่อจะให้ท่อทรุดลงมานะครับตอนนี้3ท่อนถึงระดับน้ำเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาชะแลงแซะนะครับนี่นะครับแซะอย่างนี้นะครับเข้าไปแล้วก็ งัดออกมาครับ พอรอบแล้วก็จะทรุดลงมานะครับเพราะตอนนี้ดินส่วนนี้จะรับน้ำหนักท่ออยู่นะครับอย่าเอานิ้วเข้าไปเด็ดขาดเพราะว่าถ้าท่อทรุดลงมาแล้วจะหนีบนิ้วได้นะครับ ครับหลังจากที่ใช้น้ำหนัก3คนนะครับคนละประมาณ60โลไปนั่งขย่มบนหลังท่อก็ท่อก็ทรุดลงไปนะครับแรงเสียดทานระหว่างดินกับท่อเนี่ยก็คงอยู่ที่ประมาณ180โลนะฮะ
เนื่องจากตำแหน่งนี้เป็น ตำแหน่งที่เป็นกอของรากหมากนะครับของต้นหมากนะครับ รากลึกมากนะครับทำให้ขุดยากนะครับ ต้องใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ใช้พลั่วนะครับที่แหลมๆนะครับ ได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ เห็นไหมครับรากหมากทั้งนั้นเลยนะครับ เหลือประมาณ15 เซนนะครับถึงจะได้ระดับ ซึ่งยากมาก มองไม่เห็นด้วยมีน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีแต่รากหมากทั้งนั้น โอเค ทำให้ปิดได้เลย ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะวางท่อระบายน้ำทิ้งและก็ท่อส้วมนะครับซึ่งเดิมตั้งใจว่าจะวางท่อระบายน้ำทิ้ง2 นิ้วใต้ท่อส้วม4 นิ้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะทำได้นะครับเนื่องจากว่าตำแหน่งบ่อซึมนะครับเป็นตำแหน่งที่กลุ่มต้นหมากนะฮะ 7-8 ต้นนะครับแล้วก็ทำให้ตอนแบคโฮเอาต้นหมากขึ้นมารากหมากข้างล่างก็จะขาดจะเป็นรากที่หนาแน่นมากไม่สามารถที่จะขุดลงไปได้นะครับทำให้บ่อซึมนะครับระดับผิวของบ่อซึมจะสูงกว่าระดับผิวของบ่อเกรอะนะครับแต่ว่าท่อระบายน้ำทิ้งของท่อ4 นิ้วนะครับมาจากบ่อเกรอะนะครับอยู่ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับคงมีปัญหาในการไหลนะครับส่วนท่อระบายน้ำทิ้งนะครับจะต้องเข้าในรูนี้นะครับ รู2 นิ้วนะครับแต่ว่าจำเป็นต้องหลบท่อแทนที่จะวางอยู่ใต้ท่อ PVC 4 นิ้วก็ให้หลบไปอีกด้านหนึ่งนะครับเสียท่อเพิ่มอีกประมาณ1 เมตรก็น่าจะง่ายกว่าที่จะขุดบ่อให้ลดระดับลงไปอีกนะครับเนื่องจากรากหมากอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับเนื่องจากว่าท่อหมดพอดีนะครับที่จริงอ่ะช่วงจากบ่อเกรอะจะไปบ่อซึมนะครับตรงนี้นะครับควรจะยาวอย่างน้อยประมาณ50 เซนนะครับจากนี้นะครับควรจะประมาณ50 เซนนะครับเพราะว่ามูลที่เราถ่ายเนี่ยจะได้ไม่เข้าไปนะครับสิ่งที่จะไหลเข้าไปจะเป็นเฉพาะน้ำนะครับแต่นี่ผมมีท่อแค่นี้นะครับก็คงได้ประมาณสัก20 เซนนะ เนื่องจากฝั่งนี้นะครับท่อที่เหลือสั้นมากแต่ว่าบังเอิญมีข้อต่อเหลืออันหนึ่งก็เลยใช้ข้อต่อลงไปนะครับตรงนี้ก็เป็นท่อ PVC 4 นิ้วสำหรับส้วมนะครับตรงนี้ด้วยนะครับจากวางท่อเสร็จนะครับใต้คานที่เราได้ขุดดินออกนะครับควรจะใส่ทรายเข้าไปแทนที่นะครับเพื่อไม่ให้คานทรุดนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้เป็นช่องโหว่นะครับคานอาจจะทรุดได้นะครับเพราะว่าคานของเราเนี่ยวางอยู่บนดินนะครับ ถ้าไม่มีดินก็แสดงว่าไม่มีฐานรับไม่มีฐานรับก็อาจจะทรุดได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ทรายครับอุดเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าใช้ดินก็บางทีก็อาจจะไม่แน่นเท่าทรายนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะใช้ทรายละเอียดผสมกับปูนนะครับให้ข้นๆหน่อยแล้วก็จะอุดฝาท่อนะครับเป็นนั้นว่าเสร็จขั้นตอนของการติดตั้งบ่อเกรอะบ่อซึมนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ